วิถีภูมิปัญญาของชาวนาหลายอย่างตอนนี้เริ่มจะหาชมได้ยากแล้วนะคะ รวมถึงการทำข้าวเม่า แต่บ่ายนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ มีการปักหมุดภาพนี้จากคุณกิตติยาสร้อยพรหมนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ พาไปดูการทำข้าวเม่าของชาวบ้านที่นั่นค่ะ ก่อนจะเป็นข้าวเม่าหวานๆที่บ้านนายอนะคะ เขาเอาข้าวเหนียวเปลือกมานึ่งแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ต้องเป็นข้าวในช่วงเลยระยะน้ำนมมาหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับแก่จัด คัดเมล็ดออกจากรวง จากนั้นนำไปแช่น้ำเพื่อแยกเมล็ดลีบออก เสร็จแล้วก็เอามาคั่ว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็นำมาตำตำตำนะคะ คัดแกลบทิ้งค่ะ ก็จะได้ข้าวเม่าสีเขียวอ่อนแบบนี้นุ่มๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สามารถนำมาปรุงกับมะพร้าวน้ำตาลเป็นข้าวเม่าคลุกนะคะ หรือว่าจะรับประทานเป็นข้าวเม่าสดก็ได้ สร้างมูลค่าให้กับข้าวเหนียวในชุมชนค่ะ